เออ วันนี้นึกขึ้นได้นะครับ ว่า ทำไส้กรอกไว้เนี่ยเอามาหั่นไว้ไส้กรอกนะ ว่าจะทำกะเพราไส้กรอก นี่มีใบกะเพราแล้วก็พริกแห้ง พริกสดกระเทียมนะครับ ในหม้อนั่นแหะคือ พริกแห้ง ประมาณ6 เม็ด พริกแดง2 เม็ดนะครับ แล้วก็ กระเทียมผมใช้ประมาณ6 กีบนี่แหละ ตำมาแล้วนะ แล้วก็ลงกระทะแล้วตอนตำไม่ได้ถ่ายไว้ เพิ่งมานึกได้ว่าถ่ายไว้สักหน่อยก็ดีอย่างเงี้ย นี่กะเพราแดงนี่โคตรฉุนเลยเดี๋ยวลงไป ตัวนี้ไม่ได้ปรุงเลยนะ เพราะว่ากะเพรามัน ไม่ใช่กะเพราไส้กรอก มันปรุงอยู่แล้วไง แต่ถ้าปกติก็ถ้าเป็นเนื้อหมูสับหรือว่าเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ จะมีน้ำมันหอย2 ช้อนโต๊ะนะครับซอสฝาเขียว1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า2 ช้อนโต๊ะ ใส่แค่นี้นะ ผงชูรสผงอะไรไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในพวกนั้นอยู่แล้วไง ใครอยากใส่ก็ใส่ไปดิ กินเองทำเองกินเองนะครับ ผัดที่นี่ชอบผัดแห้งๆนะ ผัดแห้งๆผัดให้แบบ พวกน้ำพวกอะไรมันระเหยออกไปให้หมดนะครับ ผัดไปก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรคั่วไปเดี๋ยวมันไหม้ พอไฟก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะดูนะ ไส้กรอกน่ากินมาก ทำเองนะไส้กรอก ที่บ้านทำไส้กรอกแล้วทำแหนม ขายด้วยนะครับ มาดู กะเพรานี่ฉุนมากเลย แสบจมูกเนี่ยสามารถจะมาในข้าวสวยนะครับ ผัดก็ลงเลยครับ ผมไม่ได้ทอดไข่ดาวนะ เพราะว่าอันนี้ก็เยอะละกินคนเดียวเนี่ยครับ เนี่ย ลงไป โอ้สามบ้านเจ็ดบ้านฉุนบอกเลย ได้กำลังงงเชื่อ <laughs> นี่นะครับ กะเพรา ไส้กรอก สูตรบ้านกู บ้านมึงจะไหนไม่รู้แต่นี่ของบ้านกูกูทำเอง บ้านกูก็แต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันดิแต่นี่สูตรกูเองอร่อยมากนะครับถ้ามีไข่ดาวสักหน่อยดูดิพูนจานนะครับ น้ำเข้าไปเป็นไงล่ะมึงฮะ กะเพราแดงนี่ฉุนมากสะใจเลยดูให้ดูคำใหญ่ดูคำใหญ่ ดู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  ใส่เข้าไป
ก็มองไปมอง
จังไหมล่ะ
ไป
<laughs> เยี่ยมบาย